สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเป็นเดือนที่หกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งจะเผลอแป๊บๆก็กลางปีแล้วเนาะ ทีนี้ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ สามารถดูได้จากชาร์ตสีส้มด้านล่างตรงนี้ผมทำให้แล้ว ส่วนลัคนาหรือราศีเกิดอยู่ที่จุดสีแดงตนุตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเดือนมิถุนายนเดือนที่หกของปีนี้มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงนะครับ กลางๆแต่ค่อนไปในทางมาก เพราะมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดับกันเลยก็คือดวงแรกนะครับ ดาวพุธเนี่ยแบ่งออกเป็นสามแบบสองประเภท ประเภทแรกคือดาวสุภเคราะห์ ประเภทที่สองคือบาปเคราะห์ ทำไมถามว่าดาวพุธเป็นสองประเภทล่ะ คือบางคนบอกว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยบอกว่าดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ไม่ใช่บาปเคราะห์ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ อย่างนี้ครับ ดาวทุกดวงถ้ามีการถอยหลังจะเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นดาวสุภเคราะห์ก็ตาม ดาวศุกร์ดาวพุธก็ตาม ดาวพฤหัสก็ตามนะครับ จะถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ แต่ถ้าเผื่อดาวดวงไหนไม่ถอยหลังก็แล้วแต่ก็แยกกันไปนะครับ ว่าจะเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์ก็ว่าไปเนาะ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยเดินปกติในครั้งแรกอะนะ การเดินปกติเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับ หมายถึงสติ มีสติ มีความเขาเรียกว่าการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่มีความรอบคอบ พูดง่ายๆว่าวางแผนนะครับ คือดาวพุธเนี่ยเป็นเอกสารหมายถึงการวางแผนนะครับ มันจึงหมายถึงความรอบคอบ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าลักษณะของการติดต่อการสื่อสารด้วยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้เหมือนหมายถึงการพูดนะเนาะ ดาวพุธเนี่ยก็เลยให้เป็นลักษณะของการเอาตัวรอดได้ เพราะเนื่องจากว่ารู้เขาเรียกอะไร รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบแล้วรับรู้ได้ภาย เข้าถึงภายใน เพราะเนื่องจากว่าดาวพุธในทางธรรมเนี่ยจะมีราศีเมถุนกับราศีกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงอายตนะ ดาวพุธเนี่ยสำ สำคัญตรงที่ว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีจะเป็นดาวคล้ายๆกัน หมายถึงสติ หมายถึงสมอง หมายถึงความคิดเหมือนกัน แต่ดาวพุธเป็นเลขสี่ พฤหัสเป็นเลขห้า เลขสี่มาก่อนเลขห้า เลขสี่เป็นตัวเก็บ อ่าขอโทษเป็นตัวแบบรับรู้อะครับเป็นตัวสัมผัสเป็นตัวรับรู้ส่วนดาวพฤหัสบดีเป็นตัวเก็บมันจึงหมายถึงตำรามันจึงหมายถึงการเรียนการสอนหรือประสบการณ์ส่วนดาวพุธหมายถึงการรับรู้นะครับการสัมผัสการเก็บ ดังนั้นเนี่ยเลขสี่มาก่อนเลขห้าเข้าใจไหมอืมสี่เก็บห้าอ่าขอโทษสี่หาแล้วก็ห้าคือเก็บเนาะประมาณนี้เหมือนกับเขาบอกว่า เอ่อ เพราะเนื่องจากว่าเลขห้าเนี่ยเป็นธาตุดินใช่ไหมครับธาตุดินแปลว่าอะไร เก็บสะสม การเพิ่มพูนนะครับตามธาตุมันหมายความว่า ห้าหมายถึงการเก็บสะสมประสบการณ์อ่ารับรู้อะไรเหมือนสถิติอะครับอืม พฤหัสจึงหมายถึงวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับแต่ถ้าร่วมกับดาวเกตแปลว่าโบราณนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าพฤหัสกับเกตเนี่ยเป็นพระเคราะห์คู่ที่ผมมีนะครับผมจึง มาถูกดวงชะตาหมายถึงว่าดวงชะตามาถูกทางครับเป็นลักษณะนี้พฤหัสกุมเกตนะครับตัวผมเนี่ยคือคู่โหราศาสตร์อย่างแท้จริงเพราะอาจารย์เป็นคนบอกเองเลย อีกแล้วทำไมมันแบบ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 นี้เป็นไรเนี่ย โอเค ทำไมอยู่ดีๆมันรวนแฮะปกติไม่เคยเป็นโอเคนะครับ เอ่อจะเรียวหน่อยนะครับไม่มีการตัดต่อนะอืม ผิดพลาดไงก็ขออภัยนะที่นี้ตรงๆนะครับทีนี้ ดาวพุธที่ ถอยหลังกับเดินหน้าเป็นพุธบาปประเคราะห์ทั้งคู่แต่ในเดือนนี้จะเป็นดาวพุธเดินเร็วนะครับเขาเรียกสอสอคือเสิร์ชเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วแต่ดาวพุธ มีผลทำให้ มีสตินะครับดาวพุธเดินเร็วเนี่ยแต่ไม่รอบคอบจึงทำให้เสียหายตกหล่น เอ่อเขาเรียกว่า ไปหน้าแต่ลืมหลังนะครับอืม ทีนี้ดาวพุธที่เคยผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย ประมาณเดือนที่แล้วครับดาวพุธถอยหลัง ดาวพุธถอยหลังเนี่ย ถือว่าร้ายที่สุดเพราะเนื่องจากว่า เขาถอยหลังแปลว่าล่าช้าใช่ไหมครับแล้ว มันยังหมายถึงว่า มันไม่มีสติ ไม่มีการวางแผนไม่รอบคอบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับคือการเดินถอยหลังคือร้ายสุดเนาะแต่ว่าการเดินหน้าเนี่ยอย่างน้อยมีสติอยู่นะแต่ไม่รอบคอบนะครับคือพูดว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วเรามาดูกันต่อที่ ดาวพุธดวงแรกดาวประจำตัวจะย้ายราศีอยู่นะครับดังนั้นผมขอไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหลงเพราะว่าเป็นคนขี้ลืมเนาะก็เอาไล่ตามนี้เลยแล้วกันดาวพุธดวงแรกย้ายราศีครั้งแรกด้วยวันที่เจ็ดมิถุนายนหกห้าในราศีพฤษภกรรมะการงานการกระทำเวรกรรมภพปัจจุบันกรรม ดาวพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนคือลาภกับการเงินดังนั้นมาจากเรือนที่ดีไม่เสียเลย ลาภกรรมะ ได้ลาภได้ผลจากการงานแปลว่าทำแล้วมือขึ้น ทำแล้วดวงขึ้นทำแล้วได้รับผลประโยชน์แปลว่า โอเค ได้ลาภคือหมายถึงได้ง่าย การงานเนี่ยได้รับผลแบบง่ายๆ คือหมายความว่าอันนี้สำหรับผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ แต่คนที่ทำงานออฟฟิศสำนักงานงานประจำอันเนี้ย เงินเดือนเท่าเดิมเนาะแต่ว่ามันอาจจะมีลาภจากอย่างอื่นมากกว่าอย่างนี้ครับกรรมะหมายถึงปัจจุบันอ่ะถ้าสมมติปัจจุบันเราไป ลงกองทุนหรือหวยรวยเบอร์อ่ะก็อาจจะถูกก็ได้เนาะแต่อย่าคาดหวังนะครับเพราะเนื่องจากว่า อืมมันมันไม่ได้แบบตรงอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่ทางตรงมันได้แบบอ้อมๆเพราะมันได้จากการกระทำมากกว่าการเหนื่อยนะครับอืมแต่อย่าลืมนะว่าการซื้อหวยโดยเบอร์ก็ต้องซื้อไม่ใช่ว่าเรานึกเฉยๆแล้วมันก็ถูกใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้เงินมันไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงการที่เราจะต้องลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือการซื้อนั่นเองเนาะ ทีนี้ เห็นไหมครับ ดาวพุธมาจากเรือนการเงินเงินกับลาภเนี่ยเป็นตัวเดียวกันดังนั้นเนี่ย เออมีมีสองราศีที่โชคดีคือราศีกุมกับราศีสิงห์นี่แหละที่ดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวลาภ อืม ทีนี้ก็หมายความว่าจะได้ลาภเป็นเงินเท่านั้นไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเนาะแต่มันไปลงการงานแปลว่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่าพอเดินเข้าเป็นเกษตรในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเดี๋ยวปังเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้ ก็กลายเป็นว่าเราทำงานมันก็มีผลได้นะครับก็ได้เงินเนาะดังนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการลงทุนมากกว่าสำหรับพ่อ พ่อค้าแม่ขายหรือการลงหุ้นต่างๆกองทุนต่างๆคริปโตใดๆเนาะประมาณนี้นะครับหรืออสังหาเนาะจะได้รับผลที่ดีครับจากการกระทำในการงาน ทีนี้ดาวศุกร์มาจากสาชะ สาชะเนี่ยหมายถึงสังคมสังคมคือการงานเนี้ยต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะถึงจะได้ลาภก็แปลว่าซื้อขายที่ดิน อ่าอสังหาใดๆเนาะก็ถือว่าโอเคหรือมีการพูดดาวพุธคือการพูด ติดต่อสื่อสารกับคนในสังคมแล้วจะได้ตังค์มีโชคมีลาภวิ่งเข้ามาหาแล้วได้ตังค์นะครับประมาณนี้หมายความว่า เขาเรียกว่าอะไรทำมาค้าคล่องอะครับเข้าใจไหมอืมเขาเรียกว่าทำมาค้าคล่องสำหรับผู้ที่ขายบ้านแล้วแบบโอ้ยขายเป็นชาติเป็นปีแล้วเมื่อไหร่จะขายได้สักทีเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะขายได้เออขายร่ำขายรวยขายดีขายแต่มันมีทุกปีนะครับแต่แค่หนึ่งครั้งในรอบปีเท่านั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆแต่จงจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนอย่าลืมไปดูดาวประจำตัวคืออะไรพื้นดวงของเราครับมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนนี้หรือเปล่าอ่า ราหู อ่าขอโทษราศีพฤษภ ถ้ามีดาวราหูอยู่โอ้หลอกลวงหมายถึงมาดูแต่ไม่เอาครับ ประมาณนั้นดาวราหูเล็งด้วยที่พิจิกอืมก็ต้องดูนะครับ แต่ถ้าเข้าอ่าเข้าลาภเป็นเกษตรนี้แล้วโอเคหน่อยก็ว่ากันไปต่อไปดาวเกตเข้าสู่ราศีกุมดวงที่สองวันที่สิบสามมิถุนายนหกห้าสองเดือนนะครับดาวเกตในเดือนปัตตานีวุ่นวายเรื่องคู่หุ้นส่วนหมายถึงเล็งราศีเกิดลัคนากำเนิดวุ่นวายก็หมายความว่า คืออย่างนี้ ดาวเกตในเรือนปัตตานีเนี่ยมันจะเหมือนกับ ไม่สมหวังเรื่องของความรักชั่วคราวสำหรับใครที่คุยกันอยู่แล้วไป ไปบอกชอบอ่ะ เป็นแฟนกันไหมเนี่ยผิดหวังนะครับเพราะมันมีเรื่องที่แบบเหมือนจะ คืออย่างนี้ดาวเกตอยู่ในเรือนคู่เนี่ยมีทั้งดีและเสีย ข้อดีคือ ระยะยาว ถ้าถ้าเผื่อมันสมหวังแล้วมันจะสมหวังระยะยาวครับเพราะดาวเกตเนี่ยถือไม้เท้ายอด ทองกระบองยอดเพชรเชียวนะแต่ว่าถ้าไม่ ถ้าถ้ามันถูกปฏิเสธแล้วคือแบบอืมก็คือเสียใจเฟลไปเลยใช่ไหมครับดังนั้นดาวเกตเนี่ยหมายถึงการรบกวนด้วยนะหมายถึงว่าจุกจิกจู้จี้รำคาญใจอืมดังนั้นเนี่ยคู่ครองเราจะจุกจิกรำคาญใจเรานะครับถือว่าแบบมันก็ไม่ดีเนาะแต่ว่าคือหมายถึงว่าเราเราไปขอเขาเขาก็ไม่ตอบโอเคอะไรแบบนี้ครับดาวเกตเนี่ยใครมีดวงชะตาที่เล็งเล็งเกิดอย่างเงี้ยหรือในภพปัตตานีเนี่ยจะเป็นคนหาคู่ยาก มันถ้าเป็นเรื่องของความ เอ่อ คือด้วยความเข้าใจของผมเองนะ ผมอยากจะบอกว่าดาวเกตเนี่ยมันเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณคือถ้าพูดในเรื่องของ เอ่อจิตวิญญาณเรื่องของความเชื่อจะหมายถึง เทวดาผู้ปกปักรักษาตัวเราเนี่ยเลือก เลือกคนเข้ามาหาเรา คัดกรองครับ กรองแล้วกรองอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่สมหวังสักทีแต่ถ้าคนไหนที่เข้าแก็บปุ๊บเนี่ยอยู่ยาวเลยครับก็อย่างที่บอกไปว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอืมอย่างนั้นเลยดังนั้นเนี่ย มันเหมือนกับมีคนที่กรองให้เราอยู่ดังนั้นเราจะสมหวังยากครับอืมประมาณนี้เนาะจะมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตคู่นะครับ ทีนี้คือกว่าจะลงตัวแต่ถ้าพูดในเรื่องของอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์มาถึงประสบการณ์ใช้ประสบการณ์เลือกคู่ครับหมายถึงอะไร เคยเลือกคู่ไม่สมหวังสักที สี่ห้า ครั้งในชีวิตเนี้ยไม่ไม่สมหวังสักทีเลย ไม่สมหวังกับใครอะ ดูครับว่าเราเลือกคนแบบไหนมามันจะเป็นอีหลอบเดียวกันบอกเลยเพราะมันไม่มีพื้นดวงไงครับถ้ามีพื้นดวงเราจะรู้เลยว่าเราเลือกคนประเภทไหนเข้ามาแล้วเลือกแบบเดิมๆอะ เลือกแบบเดิมก็ได้ผลแบบเดิมๆเจ้าชู้ยังไงก็ยังเจ้าชู้อย่างนั้น อ่าไปคว้าเอาคนแต่มีคนมีเจ้าของมาอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยมันมีดวงบอกอยู่ว่าความรักของเราเป็นรูปแบบไหน รักซ้อน ซ่อนเงื่อน เอ่อกินคู่ไม่สมหวัง ดวงคู่ต่างต่างถิ่นต่างประเทศต่างแดนเนี่ยครับมันมีหลายประเภทเนาะก็ต้องไปดูกันนะครับในพื้นดวงชะตากำเนิดอันนี้แค่แค่บ่งบอกคร่าวๆต่อไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมถุนวันที่สิบห้ามิถุนายนหกห้าดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนลาภะตนุมาจากเรือนตนุ ตนุคือตัวเราตนุลาภะ มีเสน่ห์มีโชคมีลาภแต่เราเนี่ยวิ่งเข้าหาลาภนะครับแต่มันว่าตัวเราต้องทำตัวให้โดดเด่น เหมือนแสงสปอตไลท์ส่องตัวเราอยู่ก็จะชายครับ แล้วอยู่ในเรือนลาภเด่นมากปังมากคือเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่สุดในรอบปีแต่มีทุกปีนะครับแต่มันสั้นๆแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นจำไว้เลยสิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปแต่จงจำไว้ว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันใครที่มีดาวราหูอยู่ดาวเสาร์อยู่ ดาวอังคารอยู่ อันเนี้ยจบนะครับคือเป็นดาวคู่แตกหัก ตัวเราเดินก็หาลาภก็เสื่อมลาภ หมายถึงว่ามีลาภแล้วมักจะมีการขัดผลประโยชน์กัน อืมเขาเรียกว่าช่อโกงก็มีถ้าดาวราหูก็ช่อโกง เพราะราหูคือการปิดบังอาทิตย์ราหูคือคู่เพศภัยทำอะไรเบื้องลึกเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับพอมีหุ้นส่วนแล้วหุ้นส่วนจะหักหลังทรยศ ส่วนมีดาวอังคารแตกหักครับ ก็อย่างเช่นพอได้ลาภมา ซื้อออกรถป้ายแดง หัดขับได้ไม่กี่ คือไม่เท่าไหร่น่ะออกมาจากอันนี้ก็อ่ะโค้งลง อะไรก็ไม่รู้ชนเสาไฟฟ้า อ่ะต้องไปซ่อม ทางที่เพิ่งออกใหม่อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแนวนี้เลยคือมีลาภแล้วมันขัดลาภอาทิตย์อังคารคือคู่แตกหักคู่ปะทะคู่ชนดังนั้นต้องระมัดระวังครับหมายความว่าใครไปออกรถเนี่ยรถมีเกณฑ์จะไปเฉี่ยวไปชนครับ ตัวเราอาจจะไม่เป็นไรนะแต่ว่ารถเนี่ยสิครับเพิ่งออกใหม่ก็มีตำหนิซะละนั่นแหละครับ มันเหมือนกับเป็นทุกขลาภการมีตำหนิก็คือทุกขลาภเหมือนกันอืมได้ของมีตำหนิก็ใช่นะครับมันแล้วแต่ว่ามันจะไปเจออะไรอริมรณมินามาเบียนหรือเปล่านะครับเห็นไหมอืมอย่างบอกแล้วนะมันอยู่ในเรือนลาภเนี่ยมักจะได้ของมีตำหนิของที่ล่าช้าของที่คือจองอยู่นั่นน่ะอ๋อไม่มี pre-order หนึ่งเดือนใจจะขาด แทนที่จะแบบมีเงินกองอยู่นะยังไม่ได้เลยก็ยังต้องรออะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบได้จากการสืบทอดก็คือมือสองอย่างเงี้ยครับก็ได้เป็นทุกขลาภไปอะไรแนวๆเนี้ยครับอืม จะได้ลดจะได้ลดกับเขาทั้งทีได้มือสองอย่างเงี้ยครับคือหมายความว่าแบบ คือด้วยด้วยตัวเราอาจจะยังเงินไม่พอมาครับ มันออกนะคือจำเป็นต้องใช้รถแต่ว่าเงินมีแค่นี้มือหนึ่งไม่ได้ ก็จำต้องได้มือสองเงี้ยครับเป็นอย่างนี้อืมเนาะ ประมาณนั้นนะ ทีนี้ดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกห้าเป็นเกษตร ดาวศุกร์ในกรรมะเป็นเกษตรเนี่ยมีความสุขมากกับเรื่องการงานนะครับซึ่งมาจากเนินสหชะสหชะกรรมะคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย เพื่อนหรือสังคมจะนำความสุขเรื่องของการงานมาสู่หมายความว่าทำแล้วเป็นปึกแผ่นหมายถึงความมั่นคงเรื่องการงานหมายความว่าเราทำแล้วเจอผลงานโดดเด่นออกมาดูดีนะครับดูแล้วเราก็ มีความสุข กับงานที่ทำแต่เบสพื้นฐานเลือกคนให้ดีถ้าเลือกได้ถ้าเลือกไม่ได้อันนั้นก็คือทุกขลาภแล้วล่ะครับอยู่ที่ว่า สาชะเนี่ยมันเป็นใคร นะครับคือเราต้องดูก่อนว่าเขามาจากไหนหัวนอนไปเท้าเนี่ย ต้องเลือกคนให้เป็นเลือกคนให้ถูกถ้าเลือกคนถูกก็จะส่งเสริมเราเรื่องการงานเพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกันเห็นไหมครับคนสิงห์เนี่ย บอกไว้บอกไว้เลยนะครับคนราศีสิงห์เนี่ยดาวอาทิตย์เด่นเนี่ย อาจารย์บอกว่าเปรียบเสมือนฮ่องเต้ ไม่รู้หรอกใครประจบใครของจริง คืออำมาตย์ปุโรหิตเขาบอกว่าใครก็เชื่อคนนั้น อืมดังนั้นเนี่ยก็เลยหมายถึงหูเบาครับเป็นคนหูเบาต้องระวังนะครับคืออันนี้ไม่ใช่ทุกคนแต่หมายความว่าส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่าไปดูดาวพุธกับดาวราหูครับอยู่ที่ไหนถ้าเด่นก็ถือว่าโอเคแทนที่จะแทนที่จะโดนหลอกแต่กลับไปหลอกเขาได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ดาว ศุกร์จบไปเนาะดาวอังคารครับเป็นเกษตรในราศีเมษวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกห้าค่อนปลายเดือนแล้วเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะโอเคมีดีมีเสียดาวอังคารในเรือนสุภะ หมายความว่าการกระทำจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือผู้ใหญ่นั้นคอยช่วยเหลือผลักดันเรื่องของผลงานแต่จงจำไว้ว่า ดาวอังคารราหูคู่ธาตุลมวงเล็บลมเป็นพิษไม่ใช่ลมดีนะครับดังนั้นหมายถึงอะไร หวังสำเร็จคาดการอยากได้ความคือดาวราหูมันเป็นดาวโลภพอมันอยู่ในเรือนสุภะมันแปลว่าโลภโลภคูณสองหมายถึงว่าอันนี้คือไม่ต้องเถียงนะ มัน คือส่วนคือในพื้นดวงอาจจะไม่ได้โลภแต่ว่าจรมันโลภเขาจะยัง เออดาวราหูในเรือนสุภะมันโลภมันอยากได้ความสำเร็จอยากมีความสำเร็จ อยากเด่นอยากรวยอยากดังนะครับเข้าใจไหมสุภะมันคือทุกอย่างที่เป็นสุภะมงคลทั้งหมดหมายความว่าเราอยากประสบความสำเร็จพูดง่ายๆทุกด้าน ดาวอังคารก็เลยทำแต่ทำอย่างไร้ทิศทางทำอย่างไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสติไม่มีความคิดดังนั้นจึงไปผิดทางทำผิดทางเพราะดาวราหูหมายถึง อะไร หมายถึง อ ของมืดๆของดำๆของสิ่งที่มันไม่ดีผิดกฎหมายก็ได้อย่าลืมนะครับมันหวังเจริญเนี่ยทางผิดฉันก็ทำขอให้ฉันรวยขอให้ฉันได้ขอให้ฉันมีมันเป็นแบบนี้ระมัดระวังนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะไม่บอกว่าคนราศีสิงห์จะเป็นคนแบบนี้นะไม่ใช่นะครับคือคนราศีสิงห์มักทำอะไรสว่างอยู่แล้วอืมคือเล่นมันตรงๆนี่แหละแต่ว่า แต่ก็มันไม่ใช่ทุกคนไงมันอยู่ที่ว่าพื้นกำเนิดของเราดาวราหูมันเล่ห์เหลี่ยมแค่ไหนเราต้องไปดูก่อนแล้วก็มันมาจากเรือนปัตตนิ ราหูมาจากเรือนปัตตนิปัตตนิสุภะแปลว่า ข้างในอะไรบัดดี้เราเนี่ย คู่ครองเราเนี่ยหุ้นส่วนเราเนี่ยจะพาเราเจริญแต่ ถ้าพาไปผิดทางคือว่าอยู่อยากรวยไหมอ่ะ คือแบบพาไปทางสีเทาๆอะครับ ไม่ใช่ถูกกฎหมายด้วยนะผิดกฎหมาย สมมติสมมติไปผิดกฎหมายอ่ะแย่เลย คุณอย่าลืมนะดาวพฤหัสบดีเรือนมรณะเนี่ย เสาร์อยู่ในอริเนี่ยเห็นไหมครับ มันขนาบอยู่กับเรือนปัตตนิเนี่ย มันบีบ อ่า ไม่บีบแล้วเพราะดาวดาวเกียรติลงมาแล้วเนาะโอเค ก็ถือว่าโยกตำแหน่งที่ดีอยู่แต่ว่าต้องระวังที่ว่า ดาวอริแข่งเป็นเกษตรดาวมรณะแข่งเป็นเกษตรแปลว่าปัญหาและอุปสรรค แล้วก็ความเสียหายมาเต็ม ทำผิดนิดเดียว นี่พฤหัสเห็นไหมครับ มาจากเนินปุตตะเนี่ยระวังของที่ดีของที่ชอบนำมักความเดือดร้อนมาสู่ประมาณว่าทำผิดที่เป็นทางครับ หลงผิดได้ ดาวมฤตยูอาเพศ อยากจะสำเร็จอยากจะรวยแต่ดันไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยศีลธรรมมันไม่มี ดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีตกมรณะ ไม่มีศีลธรรมอันนี้ชั่วคราวนะครับ แต่พื้นดวงไม่ใช่แต่หมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยมันไม่มี ดังนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นภาพรวมด้วยไม่ใช่ทั้งหมดกลายเป็นว่าเราเข้าสีเทาเทาสีดำดำ ก็ระวังพระดาวเสาร์แปลว่าทุกข์ ระยะยาวอริใช่ไหมครับระวังให้ดี ทีนี้ มันจะพลิกผันดาวอาเพศในเรือนสุภะแปลว่าไม่สำเร็จมาแล้วเนิ่นนานหกปีเจ็ดปีคนราศีสิงห์จะรู้สึกอึดอัด มันไปไม่สุดครับบอกเลยไม่สุดเมื่อไหร่มันจะสุดสักทีเจ็ดเดือนหน้า แต่ต้องระวังมันถอยหลังด้วยแต่ก็ถือว่าโอเคมีแนวโน้มที่จะไปข้างหน้าละอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับยังไงก็สู้ๆเนาะทีนี้ ดาว พุธนะครับ เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งเกษตรวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกห้าเซิร์ชบอกไปแล้วว่าดาวพุธเนี่ยคิดไวดาวอังคารก็ทำไวคิดไวทำไวมักตกหล่น ทำอะไรก็จะ ชุยๆคือไม่ได้หมายถึงว่า อ่า เป็นตลอดนะแต่หมายถึงช่วงเนี้ยจะทำอะไรแบบเหมือนแบบ เอาง่ายเข้าว่า เอออังคารราหูคู่ธาตุลมมฤตยูธาตุลมกลุ่มดาวธาตุลม เอาง่ายๆอยากสำเร็จมาไวๆไปไวๆขอไวๆเออมันไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับมันไม่สามารถเร็วได้แบบนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกอย่างต้องตามขั้นตามตอนตามสเต็ปเพราะคุณไม่มีระบบการจัดการที่ดี คุณอย่าลืมนะ ดาวศัตรูคือดาวอาทิตย์ ของดาวอาทิตย์คือดาวเสาร์ มันอยู่ในอริ ปัญหาใหญ่ขวางเราอยู่อีกหนึ่งปีเต็ม ดาวพฤหัสบดีดาวคู่มิตรตกมรณะไม่มีผู้ช่วยเหลือแล้วเห็นหรือยังคู่มิตรไม่มีดังนั้นเนี่ยคือมันมีดีในรายเดือนแต่มันก็แค่เดือนเดียวแต่อันนี้ตกตั้งหนึ่งปีดังนั้นเนี่ยคู่มิตรก็ด้อยไปละดังนั้นเนี่ย เราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์จะเป็นตัวช่วยแต่ดาวจันทร์มันเป็นเรือนวินาศมันก็จะพังในทุกๆสิ่งแปลว่ามันแก้ได้อืม ค่อยๆแก้แก้ไปเรื่อยๆแต่คุณจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันจะแต่เรื่องนี่มันขวางอยู่คุณก็ต้องใช้ดาวจันทร์เนี่ยเป็นตัวแก้ เพราะมันแปลว่าจุดจบ จบให้ได้จบให้ดีจบให้เป็นนะครับทุกอย่างอย่างที่บอกไปว่าเลือกคนให้ถูกแล้วคุณจะได้กุนซือนะครับ แล้วมันแต่ดาวพุธก็ยังคอยช่วยอยู่เป็นลาภเป็นผลที่ดีตัวเราก็อยู่ในเรือนที่ดีอยู่ นะครับอะไรประมาณนี้ยังไงก็มีตัวช่วยอยู่เนาะยังไงก็ เนี่ยดาวพุธเป็นลาภเป็นเกษตรเนี่ยเออเงินไหลมาเทมานะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมการเงินไหลมาเทมาจากผลงานที่ทำเนาะประมาณนี้ยังไงก็โอเคมีข้อดีอยู่บ้างไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะครับยังไงเดือนมิถุนายนมีทั้งข้อดีและข้อเสียคุณดูนะมีตำแหน่งเกษตรเยอะแยะมากมายเสาร์เกษตรพฤหัสเกษตรอังคารเกษตร ดาวราหูเป็นเทวีโชค ดาวศุกร์เป็นเกษตรดาวพุธเป็นเกษตรดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคดาวจันทร์เป็นเกษตรถ้าอยู่ตรงนี้สองวันครึ่งแต่จงจำไว้ว่าดาวจันทร์เป็นเกษตรเล็งเสาไม่ดี คือดาวคือมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าในวิชาโหราศาสตร์ ดาว ที่เล็งกันไม่ดีที่เป็นเกษตรแต่ดาวที่ไม่ ไม่เล็งกันแต่กุมกันได้นะครับคือเนี่ยคุณดูมันเป็นครึ่งฟ้าแบบนี้มันสวยมากแล้วคุณเป็นดาวนำพลเห็นไหมครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะตำแหน่งเกษตรเยอะอย่างเงี้ยมันแปลว่าความมั่นคงดาวจันทร์ควรมาทับหลักเพราะมันเล็งดาวเกตไม่เสียแต่ดาวดวงอื่นเนี่ยมันจะได้ไม่เล็งกับดาวจันทร์จะได้ไม่เสียเออเนี่ยคือช่วงจังหวะที่ดีมากมันเกิดความมั่นคงมากที่สุดมันเป็นเลิกเลิกหนึ่งที่ดีมากๆเลยแต่คนราศีสิงห์ค่อนข้างด้อยกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่ามันมีอาริกับมรณะสองตัวเนาะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ตำแหน่งเกษตรก็ยังมีตัวช่วยเหลืออยู่นะครับก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ